ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ แอดจะลงเป็นสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ สามนอยมัดรวม หมู่ว่านนี่ สูตรได้เขาแน่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะเป็นยังไงเมื่อคืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา เดินต่อ เด่นล่างตัวเดียวเดินต่อนะคะ สูตรก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเนาะค่ะ คลิปนี้ แอดจะลงสามนอยมัดรวม ที่นี่นะคะที่นี่พร้อมเด้ อ่าสามน้อยแนวทางหน่อยอ่าเวลาถ้าถ้าจะลงมันคือมันจบเร็ว แอดก็เลยจะถือโอกาสแจ้งเกิดเด่นล่างลาวพัฒนาสูตรใหม่ แต่ ผ่านการ เดินมาแล้วนะคะ ในเล่มนะคะพี่น้องคะไปเบิ่งก่อนว่า จะได้ที่ตัวใดที่แรกแอดว่าจะลง อาเลขเด่น ไปที่เดียวเลยนะคะ แต่มันจะสับสนกันบอหรือว่าจะเอาลงรอบเด่นต่อไปก็แล้วกันบ่พี่น้อง นะคะเพราะว่าจะเป็นอาสามน้อยหรือลาวพัฒนามันจะปนกันมันจะดูบ่สับสนจักน้อยแอดนี่แหละจะสับสนเนาะค่ะพี่น้องป้องคือหยังนี่พี่น้องค่ะ นะคะ กะดีใจน้ำพี่น้องผู้มีดวงผู้มีหมานขอบคุณอ่ากาแฟนะคะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ อ่ามื่นตาบ่ขึ้นเมื่อคืนแอดนอนดึกเนาะเที่ยงคืน นะคะ เที่ยงคืน อ่ามันนอนบ่หลับพี่น้องมันไว้นี่แล้วขออนุญาตจักสามนาทีเด้อค่ะ เอาไว้นี่แล้วถ้ารู้สึกโตหูเมียแล้วยามมื้อคืนนี่ บ่มีทางหลับค่ะ ในเมื่อคุณไม่หลับฉันก็จะพาคุณมาเฮ็ดสูตร ใครคนไปนอนมือกายหน้าผากแม่นบ่พี่น้องเนาะค่ะ เฮ็ดไปนำกับเพื่อนไปนำบัดนี้ จนว่าเกือบตีหนึ่งแม่พี่น้องเที่ยงคืนกว่าๆจังบ่ง่วงได้ค่ะ อ่าจริงๆแล้วแอดจะนอนตะเว้นอ่ารอบแรกแล้วก็ตื่นแอดนอนบ่โดนแอดนอนแค่ห้านาทีสิบนาทีแอดก็อิ่มแล้ว อ่าบ่นอนโดนนำหมู่ตะใดนะคะ ก็เลยมาเฮ็ดสูตรสูตรไปเฮ็ดมามันมันมันเลยยามเนาะบ่ง่วงดอกของย้านเจ้าของนอกก็เลยลุกไปนอนนะคะ ก็ไปรับเอาเราสิแกล้งคือเก่าพี่น้องมันชิน เอายามเว้นมื้อนี้รู้สึกว่าโอ้โหหนักหนักหัวหนักตามาก เนาะค่ะ ก็เลยแบบสะลืมสะลือทำงานไปแบบบ่บ่คึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ปานใด อ่าถามว่าคือบ่กินกาแฟอีก แอดพยายามจะควบคุมให้อยู่มื้อละแก้วเต็มที่ นอกจากมื้อใดสิจำเป็นถ้าจำเป็นจริงๆมื้อแก้วที่สองจะเข้ามา อ่าแอดจะเอาแบบสู่ให้สุดๆเลยค่ะแบบชนิดว่าอ้าวไม่ไหวที่สุดแล้วจริงแล้วจังจะไปจับแก้วที่สามนะคะเพราะฉะนั้นมื้อนี้หนักหัวอีหลีพี่น้องค่ะไปเบิ่งคำเตือนคำเตือนวิดีโอจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวงใดๆทั้งสิ้นให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งขอบพระคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะนะคะสูตรอ่าขอให้เดินต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะสูตรกับมีเขามีหลุดพี่น้องเนาะค่ะแอดก็อยากให้เดินต่อยาวๆให้พี่น้องได้โชคได้ลาภนำเนาะค่ะของเฮาก็จับคู่เข่าบนรางที่ลาวพัฒนาเมื่อคืนเมื่อวานผลออกที่รอบพิเศษหนึ่งเจ็ดหกเก้าหกของเฮาเข่าเป็นตัวกลับนะคะแล้วก็ไปรอบปกติแปดสี่สามห้าหนึ่งหนึ่งมามีแต่หนึ่งหกรอบ วี ไอ พี เจ็ดหกสามเก้าหนึ่งเอามันเข่าเก้าหนึ่งอยู่ตัวนี้เป็นตัวกลับหมดเลยนะคะเป็นที่ตัวกลับหมดเลยหนึ่งมาอยู่นะคะหนึ่งมาอยู่สองรอบนะไม่เอาหลักร้อยนะคะแล้วก็หกก็มาอยู่หนึ่งสองสามหกมาสามรอบหมู่บ้านเนาะค่ะเอาไปเบิ้งรอบอ่ารอบของน้องต้าเข้าแต่เก้าจับคู่ไม่ได้เมื่อวานเนาะค่ะจับคู่บ่ได้พี่น้องนะคะมีเขามีหลุดทุกสูตรละค่ะพี่น้องเพราะว่าสูตรอ่าที่กำลังเดินอยู่ตอนนี้คือล่อหลุดสูตรที่กำลังหลุดสิกลับมาเดินบ่ก็คือมันจะมีหลายช่อยนะคะพี่น้องอ่าชุดเด่นล่างตัวเดียวของเฮาก็มีหลายสูตรคือกันนะคะรอสูตรหนึ่งหลุดแล้วเราก็จะเอาทยอยมาแจ้งเกิดเพื่อสำรองเพราะว่าสูตรเด่นล่างตัวเดียวสูตรนั้นเดินมายาวมากแล้วนะคะเอาไปกันต่อค่ะพี่น้องนะคะเมื่อวานนี้นะคะเลขติดบนล่างสามนอยสามรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี แอดว่างไว้อยู่ศูนย์หกสองนะคะศูนย์หกสองปรากฏว่าเข่ารอบแรกหนึ่งเจ็ดหกเก้าหกหกมาสองครั้งไปรอบปกติไม่มีหกไม่มีศูนย์และสองไป วี ไอ พี เจ็ดหกสามมีหกสามครั้งศูนย์กับสองเมื่อวานไม่เกิดวันนี้แอดวางไว้ที่ศูนย์หกสองอีกนะคะเพราะว่าสูตรได้ที่ศูนย์หกสองสิมีบ่พี่น้องมื้อนี้ไปดูเลขติดรอบปกตินะคะเลขติดรอบปกติวันนี้นะคะชุดตารางนอยรอบปกติเมื่อวานแอดว่างเจ็ดหนึ่งสองเข่าหาหนึ่งเนาะมื้อนี้แอดว่างสาม เจ็ด แปด สูตรรอบปกติมื้อนี้รู้สึกว่าจะชนกันเม็ดเดียวที่เลขสามเยอะมาก รอบปกติรอบเดียวนะคะ รอบปกติรอบเดียวชนสามหลายๆจะมาบ่ อ่าชนสามเม็ดเดียว ประมาณเจ็ดแปดสูตร แล้วก็เป็นสูตรที่ยังไม่หลุดนะคะ มาชนกับสูตรรอบปกติสูตรนี้นะคะ สิมาบ่เท่านั้นล่ะเนาะพี่น้อง มีเขามีหลุดค่ะ ก็ขอให้เดินต่อ ไปเบิ่งของแอดมือนี้นะคะ ไปเบิ่งของแอดมือนี้นะคะ ติดเด่นบนล่างแอดว่างสามกับหกนะคะ สามสี่สามห้า หกสี่หกห้าสามตัวหางเดียวก็คือศูนย์สามหกตัดเลนศูนย์หกให้แอดนำในเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราวางไว้แค่หางเดียวเท่านั้นนะคะ ขอให้เดินต่อ ค่ะไปเบิ้งของน้องตามือนี้ น้องตาว่างสี่กับห้า สี่ศูนย์สี่สองสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าสองห้าหนึ่งสามตัวเก้าสี่ห้า นะคะเก้าสี่ห้าตัดเลนเก้าห้าเก้าสี่ สิมีให้เห็นบ่ค่ะมือนี้ นะคะอ่าคือแนวทางห้าน้อยมันจะมีเท่านี้นะคะ ตอนนี้ยังเหลืออีกเกือบนาทีอ่ะพี่น้องผู้เห็นแนวทางแล้วอ่ะมีธุระไปต่อได้เลยนะคะ พี่น้องคะ นะคะ ไปต่อได้เลย เพราะว่าอ่า มันเบิดแล้วแนวทางเนาะค่ะ เกรงใจพี่น้องนะคะ ไปเฮ็ดเวียกได้เลย แอดรอให้มันเต็มแปดนาทีเท่านั้นนะคะก็ขอให้เฮงให้ปังให้เดินต่อเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปต่อไปเราจะไปลงเด่น อ่าลาวพัฒนากันเลยนะคะ จะไปคัดอ่าสูตรใหม่ออกมา เพื่อว่าชุดเด่นล่างเด่นบนออกมาเทียบชนให้พี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ กราบคุณอ่ากราบบุญอ่าแบบสามเดือนแล้วกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันคลิปหน้ากับเด่นลาวพัฒนาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ